เวลาที่ไปกินเกี๊ยวซ่าหรือราเมงนะครับ เพียงแค่เราเหยาะน้ำมันพริกลงไป 3-4 หยดเนี่ยสามารถเพิ่มมิติให้กับรสชาติได้มากทีเดียวนะครับ น้ำมันพริกที่ใช้ในอาหารจีนสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขามีชื่อเรียกว่ารายุครับเป็นน้ำมันพริกที่มีส่วนผสมของน้ำมันงานะครับมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์มากทีเดียวครับเราสามารถซื้อหาได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตแผนกอาหารญี่ปุ่นนะครับลักษณะจะเป็นขวดเล็กๆราคาสูงนิดนึงถ้าเราอยากทำเองนะครับเลือกใช้น้ำมันที่ไม่มีกลิ่นอย่างน้ำมันรำข้าวนะครับโดยการที่เราเอาน้ำมันเนี่ยไปตั้งไฟก่อนไม่ต้องเยอะมากนะครับประมาณสัก4ช้อนโต๊ะก็ได้การตั้งไฟเนี่ยเราไม่ต้องตั้งให้ร้อนมากเรียกว่าประมาณสัก120องศาก็ใช้ได้แล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเอาออกจากความร้อนแล้วก็ใส่พริกป่นเข้าไปนะครับหลังจากที่เราได้ลองพริกป่นหลายๆชนิดเนี่ยเราก็ค้นพบว่าพริกป่นที่ให้สีสวยเนี่ยจะเป็นเหมือนพวกพริกป่นสไตล์เกาหลีนะครับหรือปาปริก้าประมาณนั้นจะให้สีที่แดงสวยทีเดียวนะครับใส่ลงไปไม่ต้องเยอะครับประมาณสัก1ช้อนชาก็พอและหลังจากนั้นเราก็พักให้เขาเย็นลงที่อุณหภูมิห้องแล้วก็กรองด้วยกระดาษกรองน้ำมันนะครับจะได้น้ำมันพริกที่สีสวยมากทีเดียวส่วนรสชาติของงานะครับก็จะมาจากน้ำมันงาซึ่งแนะนำครับว่าใส่หลังจากที่น้ำมันเย็นลงดีแล้วนะครับจะคงกลิ่นหอมของน้ำมันงาได้ดีกว่าไม่ต้องใส่เยอะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะก็พอแล้วครับพอเราได้น้ำมันพริกรายูแบบโฮมเมดแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถเก็บไว้ได้นานครับ2เดือนก็เก็บได้เพียงแต่ว่าใส่ในขวดที่ไม่โดนอากาศนะครับกลิ่นจะได้ไม่หืนครับผมแล้วก็ทางที่ดีอย่าให้โดนแสงโดนอะไรมากสีของเขาก็จะไม่เปลี่ยนครับ